ดูดวงชาวราศีธนู ชีวิตเหมือนฝัน จะมีโชคก้อนใหญ่ ปี 2567 อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย โชคชะตาท่านจะได้ค้นพบ ได้พบได้เจอได้พูดคุย ได้เจรจาได้ต่อรองได้มีอำนาจบารมีวาสนา ครับผมสิ่งต่างๆที่บังเกิดในโชคชะตาของท่าน ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่าย เงินมาจากไหนไม่รู้ เงินเข้ามาเต็มกระเป๋าเลย โชคชะตาฉันมีแต่ความสุข เงินมาชีวิตเหมือนฝัน ท่านจะมีความนะครับจิตใจที่อ่อนโยนนะครับ จะรู้สึกจิตใจที่อ่อนโยน รู้สึกจิตใจที่นะครับเป็นระเบียบแบบแผน จะมอบสิ่งใดให้กับใครบางคนที่เข้ามาในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชู เขาเรียกว่าเทวดาเข้าข้าง เทวดาจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูทำให้ท่านสามารถยืนหยัดต่อสู้ในโลกที่โหดร้าย โลกนี้โหดร้ายนะครับ ชาวราศีธนูเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา ท่านต้องลงมาจุติเพื่อสร้างบารมีต้องโดนต่อรอง ต้องโดนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละครับ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีครับผมอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ยืนหยัดนะครับผมจะได้มีโชคมีลาภแบบนี้เหมือนฝันไหมล่ะครับ อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังรวยเลยรวยโชคชะตาของท่านเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาดาบมันคม จับด้านไหนก็เจ็บได้นะ ดวงชะตาความรักของท่านจะได้ค้นพบ ได้เริ่มต้นประดิษฐ์ประดอย ได้สร้างฝันไปด้วยกัน ได้บอกข่าวถึงความรัก ความรักที่เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ท่านจะได้เริ่มต้นริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านได้มองการไกลถึงอนาคต จะได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา เศรษฐีเงินล้านบังเกิดนะเพื่อนเก่าได้กลับมาพบกันนะครับ ได้เจรจาต่อรองได้มีอำนาจได้บอกกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆ ได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ริเริ่มต้นตกตำแหน่งบุญกุศล นะผมเจ็บปวด เกิดขึ้นในดวงชะตา รวยเลยรวยดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังชาวราศีธนูนะผมรายได้สูงเป็นพิเศษ ความฝันของท่านคืออะไรครับช่วยบอกกันหน่อย นั่งกินนอนกินสุขสบายนะครับเสือนอนกินใช่หรือไม่ นะผมมีรถให้ขับ นะผมมีแฟนหล่อๆนะมีแฟนสวยๆตื่นเต้นเร้าใจแบบนี้หรือเปล่า นะผมโชคชะตาตกตำแหน่งเศรษฐีถ้วยทอง นะผมจะมีเงินมีทองมีบ้านมีรถครบถ้วนบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม ได้สร้างบุญสร้างกุศลเรื่องราวทุกข์มีไหมมีเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าก็เอาตัวรอดมาก่อนปู่ฤาษีนำพาซึ่งโชคลาภมาให้ ฉันจะได้ส่งผลหนุนนำถ้วยทองให้กับใครบางคนส่งต่อเหรียญ ด้วยอำนาจบารมีวาสนา นะผมจะได้เริ่มต้นนะบุญบารมี ได้มีข่าวดีได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา ถ้วยทองบังเกิดนะครับผมและโชคชะตาอาจจะโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าประหัตประหารศัตรูหมู่มารดาบสองไขว้ให้เลือกดวงชะตา ครับเพราะฉะนั้นอย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจครับผมสบายสบายกับชีวิต ท่านสุขสบายท่านมีความสุขครับผมท่านยิ้มหวานเข้าไว้รับพลังบวกครับนี่คือเคล็ดลับแห่งความมีโชคดี ท่านจะมีโชคดีด้วยทรัพย์สินเงินทองความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตา จะได้ปรับปรุงแก้ไขในเรื่องราวต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะผมจะได้ค้นพบ ได้พบได้เจอกับใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นะผมท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเรานะผมอย่าทำอะไรข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าอยู่ของข้าพเจ้าอยู่แบบนี้ดีแล้ว อย่าทำข้าพเจ้าเลยนะผมการวิงวอนเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู นะผมอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนาจะต้องทำตามแบบแผนตุลาการ นะครับผมก็ทำตามกฎหมายนั่นแหละ นะผมจะมีการลื่นเริงสังสรรค์กี่โมงต้องกลับบ้านก็รีบกลับบ้าน นะครับ เขาให้กี่โมงกลับบ้านเราก็กลับบ้าน ครับผมยังมีกฎนี้อยู่หรือเปล่า ครับผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านก็ต้องทำตามกฎนั่นแหละ เดี๋ยวชีวิตก็จะดีเหมือนฝันฝันเนี่ยฝันไปเลย ครับผมการลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีการประจบประแจงใครบางคนมาเลียแข้งเลียขา ครับผมในเมื่อมีโชคก้อนใหญ่ท่านก็ต้องเตรียมใจไว้นะ ครับผมคนก็ชอบเงินนะในโลกนี้คนชอบเงินนะ ครับท่านไม่ชอบเงินเหรอครับผมใครมีเงินหน่อยก็บอกกันบ้างดิ บอกกันบ้างไปตกถังทองอะไรมา ครับผมไปตกคูน้ำแบบไหนที่ตกแล้วรวยอ่ะบอกกันบ้างดิ ครับผมเพราะฉะนั้นถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน พุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้รวยเลยรวย ครับไม่รวยอะแปลกแล้วนะครับผมมันต้องรวย เพราะว่าโชคชะตาชาวราศีธนูตกตำแหน่ง The World นะครับผมมีความสุขสุขสันต์หรรษาความแช่มชื่นราบรื่นม้าพยองบังเกิด ผมได้ค้นพบได้พบเจอได้ปรับปรุงแก้ไขในอำนาจบารมี และจะได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับผม นะปิดปรับปรุงชั่วคราว นะครับผม ชีวิตเหมือนฝัน ครับไปใช้เงินก่อน ครับผมในเมื่อโชคชะตาจะได้เงินแล้วเงินก้อนใหญ่ก็ไปใช้เงินนะ ครับผมจะรออะไรล่ะครับผมครับเดี๋ยวเงินเน่าครับผมไปใช้เงินก่อน ครับผมเงินทองวาสนาจะเข้ามาสนับสนุน จะค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง รวยรวยรวย ครับผมรวยรวยรวยครับผมไม่รวยได้ยังไงเล่า ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับอย่าลืมกด Super Thanks ให้ทิปด้วยนะครับผมให้ทิปนะครับทางช่องสนับสนุนทางช่องได้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ